ติดสามมันจะแข็งแกร่งไปได้แค่ไหนกัน
ไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดของดาราน้อยที่จะทำให้ติดสาเป็นคนทรยศ แต่เสียงอ้อนวอนร่ำไห้ของคนเป็นแม่อย่างมรันมา จะบีบบังคับใจแข็งแกร่งของติดสาลงจนได้
แต่พวกศรีพิษยายึดมั่นในความรัก ความเสียสละให้แก่กัน
มันไม่มีหรอก คนที่มันหวงแหนแผ่นดินจนยอมสละชีวิตลูกตัวเอง
ในสงครามทุกอย่างคืออาวุธ ข้าจะสั่งสอนพวกศรีพิษยา โดยเฉพาะไอ้ปรันมาว่าการเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นั้น มันต้องศรัทธาในพลังอำนาจเท่านั้น
มีอะไรที่ข้าจะทำให้เจ้าหายทุกข์ได้บ้าง
จับมันมา
ข้าฝากหัวใจศรีพิษยาไว้ที่เจ้า ไม่ใช่เพราะข้าต้องการความเสียสละจากทหาร แต่ข้าเห็นเจ้าเหมือนกับน้องชาย ข้ารักและไว้ใจเจ้าเท่ากับที่ไว้ใจตัวเอง ความทุกข์ของเจ้าถ้าข้าแบ่งเบาได้บ้างข้าก็เต็มใจ
ดาราน้อย อาการทรุดลง
ข้าจะเข้าไปที่วิหารหลวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องได้ยินคำอธิษฐานของข้า พระเพ็งต้องช่วยคนดีอย่างเจ้า
เจ้าสองคนออกไปก่อน
พี่ชายได้ยาแก้พิษมาแล้วใช่ไหม
น้องน้อย คือ
น้องน้อยบอกแล้ว ว่าถ้าไม่ได้ก็อย่ากลับมาที่นี่อีก
พี่ทรยศความไว้ใจเจ้าปรันมาไม่ได้
แล้วลูกล่ะ พี่ชายทนเห็นลูกตายไปต่อหน้าต่อตาได้ใช่ไหม
เราจะต้องหาทางรักษาดาราน้อย
ทางไหน ที่ผ่านมาหมอที่เก่งที่สุดยังหาวิธีแก้พิษไม่ได้ น้องน้อยจะไปหาเจ้าปรันมา ไปบอกเรื่องยาแก้พิษ เจ้าปรันมาต้องออกมาจากนรสิงห์ให้ได้
น้องน้อยน้องน้อยอย่าไปน้องน้อย น้องน้อย น้องน้อยอย่าไป น้องน้อย น้องน้อยอย่าไปนะ
ปล่อยพี่ชายน้องน้อยจะต้องไปบอกเจ้าปรันมา
น้องน้อยฟังพี่ชาย น้องน้อย ไม่มีอะไรที่นรสิงห์ ต้องการมากกว่าสีพิษยาทั้งหมด ถ้าน้องน้อยไปบอกเจ้าปรันมา ก็เท่ากับว่า น้องน้อยบีบบังคับให้เจ้าปรันมายกสีพิษยาให้นรสิงห์ เพราะเจ้าปรันมา ก็ต้องเห็นแก่ชีวิตดาราน้อย พี่ชายรู้ ว่ามันทรมานมากแค่ไหน แต่ศรีพิษยาเป็นชีวิตของเราของทุกคน ถ้านรสิงห์มันบุกเข้ามาที่นี่ได้เมื่อไหร่ มันจะทำลายความดีงามของศรีพิษยาที่สั่งสมมา เลือดของชาวศรีพิษยา จะต้องไหลนองทั่วแผ่นดิน น้องน้อย น้องน้อยทนได้ ที่ได้เห็นคนเลวกระหายอำนาจปกครองทุกชีวิตของเรา
แต่น้องน้อยก็ทนเห็นลูกตายไม่ได้เหมือนกัน
พี่ชายรู้ แต่เจ้าปรมา กำลังนำหมอจากทั่วทุกแคว้นแผ่นดินมารักษาชีวิตดาราน้อย อดทนอีกหน่อยนะน้องน้อย อดทนได้สมกับการเป็นสายเลือดศักดิ์สิทธิ์ ชาวศรีพิษยา จะต้องจดจำความอดทน เสียสละของเจ้านางมารันมา
เราต้องทนอยู่ในสภาพนักโทษจองจำแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ปันแสง ทำไมมันไม่มีข่าวอะไรบ้าง นางดาราน้อยมันตายไปหรือยังก็ไม่รู้
เงียบแบบนี้ หรือพวกนรสิงห์มันเปลี่ยนใจใช้แผนอื่นไปแล้ว เขตติดต่อทุกด้านก็ปิดหมด พวกมันจะลอบเข้ามาเหมือนอย่างแต่ก่อน ก็ไม่ได้อีกแล้ว
ถ้าอย่างนั้น เราก็ไม่ควรจะเก็บตัวรอฟังข่าวอยู่ที่นี่ เวลาที่มีแต่ความทุกข์แบบนี้ ติดสามารันมามันควรจะได้รับกำลังใจจากเรา
เชื่อพี่ชายเถอะนะ ถ้าพี่ชายไม่มีน้องน้อยกับลูก พี่ชายก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> น่ายกย่องความรักบริสุทธิ์ <laughs> เป็นยังไงบ้างมารันมา คิดหรือยังว่าจะตายตามลูกไปเมื่อไหร่ดี
มาลันมา ใส่หัวพวกเจ้าทั้งสองคนออกไปเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ข้าจะขัดคำสั่งเจ้าปรันมาตัดหัวเจ้าสองคนเอาเลือดมาล้างตีนข้ากลับมารันมา
เอาสิ เพราะว่าข้ามีชีวิตอยู่จนได้เห็นเจ้าสองคนทุกมาขนาดนี้ ถึงตายข้าก็ไม่เสียดายชีวิต
คนอย่างเจ้าต้องไม่ตายดีแน่อินยา
<laughs> ไม่เป็นไร เพราะว่าข้ามีความสุขที่สุดแล้วที่จะได้เห็นลูกเจ้าตายไปก่อน
หุบปากซะเจ้านางอินยา ดาราน้อยกำลังจะหาย
หาย น่าเวทนาที่เจ้าไม่ยอมรับความจริง คนทั้งศรีพิษยาเขารู้กันหมดแล้ว ว่านางเด็กดาราน้อยกำลังจะตาย
หยุดพูดชื่อลูกข้าออกจากปากโสมมของพวกเจ้า
ข้าขออวยพร ให้ดาราน้อยมันรีบๆตาย เจ้าสองคนจะได้หัวใจแตกสลาย ตายไปรวมกันเป็นครอบครัวอยู่ในนรก
แสง ทหาร คุมตัวมันสองคนกลับไปที่ตำหนัก
ไป ไป
มันคงตัดสินใจได้ละว่ามันจะเลือกอะไร
พวกเจ้าอยากให้ข้าทำอะไรบ้าง
ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร